สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหนึ่งอีกแล้วนะครับ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหัวข้อวัสดุน่ารู้กันครับ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าวัสดุกับวัตถุกันก่อนนะครับ วัสดุนะครับคือสิ่งที่ นำมาใช้ทำสิ่งของต่างๆนะครับ อย่างเช่น ไม้ ยาง กระดาษ แก้ว โลหะ พลาสติกนะครับ ส่วนวัตถุคือสิ่งของที่ทำจากวัสดุชนิดต่างๆนะครับ ที่มาประกอบกัน ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ถ้ายกตัวอย่างให้เข้าใจก็ โต๊ะนักเรียนนะครับ โต๊ะนักเรียนคือวัตถุ ส่วนโต๊ะนักเรียนเนี่ยทำมาจากไม้ทำมาจากวัสดุก็คือไม้ครับประมาณนี้นะครับ วัตถุแต่ละอย่างเนี่ยสามารถ นะครับทำมาจากวัสดุชิ้นส่วนย่อยๆนะครับ หลายๆชิ้นประกอบกัน ซึ่งชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันออกไปนะครับ เมื่อเรานำวัตถุมาแยกชิ้นส่วนย่อยๆแต่ละชิ้นออกจากกันนะครับ ก็จะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยๆเหล่านั้นนะครับ กลับมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ ซึ่งเราสามารถนำวัตถุชิ้นใหม่เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อีกต่อไปด้วยนะครับ นักเรียนคิดว่านะครับหากเราแยกชิ้นส่วนของวัตถุนะครับออกจากกัน เราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านี้ไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้หรือไม่อย่างไรครับ เนี่ยตุ๊กตาตัวนี้ครับ เราสามารถเอาวัตถุที่เป็นตุ๊กตาตัวนี้ครับไปแยกชิ้นส่วนย่อยๆ ได้ไหมครับ ถ้าแยกเป็นชิ้นส่วนเสร็จแล้วเราสามารถเอาไปทำเป็นวัตถุใหม่ได้ไหมนะครับ เราจะมาศึกษากันนะครับ มาดูตัวอย่างการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จาก วัสดุชิ้นส่วนย่อยนะครับมาดูของเล่นอันนี้ครับ เด็กๆก็คงเคยเห็น เคยรู้จักเคยเล่นกันนะครับ อันนี้คือว่าวนะครับว่าวนะครับก็จะทำว่าวเนี่ยคือวัตถุ เนี่ยครับ ก็จะ ถูกทำมาจากวัสดุก็คือเชือกครับวัสดุนะครับ ก็คือเชือก ไม้แล้วก็กระดาษใช่ไหมครับ อันนี้คือ วัสดุ ซึ่งเราสามารถเอาเชือก เอาไม้เอากระดาษเหล่านี้ครับไปทำเป็นชิ้น เป็นวัตถุชิ้นอื่นได้นะครับ ก็คือคันธนูนั่นเองครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเอา วัตถุเราสามารถแยกชิ้นส่วนของวัตถุนะครับ ให้กลายเป็นวัสดุเสร็จแล้วเอาวัสดุเหล่านี้ครับ ไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ มาดูตัวอย่างต่อไปครับ อันนี้คืออะไรครับ หมอนที่เราใช้นอนใช่ไหมครับหมอนนี่คือวัตถุครับวัตถุเนี่ยก็จะ ถูกทำมาจากวัสดุก็อย่างเช่นผ้าใยสังเคราะห์หรือนุ่นและด้ายพวกนี้ครับซึ่งวัสดุเหล่านี้ครับเราก็สามารถเอาไปทำเป็นวัตถุชิ้นอื่นได้ก็คือ ตุ๊กตานั่นเองครับ นะครับ หากนะครับเราแยกชิ้นส่วนย่อยของวัตถุออกจากกันนะครับเราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นนะครับไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้เห็นไหมครับเมื่อเราแยกชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นออกจากวัตถุเราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้สามารถนำวัตถุชิ้นใหม่เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยนะครับเช่น ตู้ใช่ไหมครับตู้เสื้อผ้าเนี่ยตู้เสื้อผ้าที่เรา มีที่บ้านนะครับ ตู้เสื้อผ้านี่คือวัตถุนะครับ วัตถุ ซึ่งวัตถุชิ้นนี้นะครับก็สามารถแยกออกเป็นวัสดุต่างๆที่ใช้ทำตู้เนี่ยนะครับ ก็อย่างเช่นตะปูหรือแผ่นไม้ครับซึ่งตะปูกับแผ่นไม้เนี่ยครับเราก็สามารถเอาไปทำเป็นชั้นวางของได้เห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของวัสดุนะครับ ซึ่งนะครับ จากหัวข้อที่คุณครูสอนนักเรียนไปในชั่วโมงนี้นะครับ นักเรียนลองนะครับเอาความรู้ที่นักเรียนได้ไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า 73 นะครับ ให้ทำในข้อที่ 1 ใหญ่นะครับมันก็จะมีข้อย่อยอยู่ 2 ข้อใช่ไหมครับให้นักเรียนอ่าน นะครับคำถามให้ถี่ถ้วน แล้วก็ตอบคำถามนะครับ ลงในสมุดนะครับทำในสมุดนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็มีเรื่องที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ